B Day สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวอะไรที่มันผจญภัยมากๆนะคะ วันนี้ค่ะเราจะล่องเรือกันไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะตรวจเช็คอุณหภูมิสภาพภาวะอากาศต่างๆนะคะ ก็คือ น่าจะ ไม่มีลมฝนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีลมฝนก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยบีมีพิธีกรรมหนึ่งที่เขาเชื่อกันว่าสามารถหยุดฝนได้ เดี๋ยวเราจะไปทำกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านกันเองนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดสถานที่เราเช็คอินเตรียมที่เราจะต้องขึ้นเรือกันค่ะ ดูสิคะวิวสวยมากๆ ไปกันค่ะ ขึ้นรถไปค่ะ
แชร์แชร์สองคัน
เอาสองคันเหรอ
หนูคลีนได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ เราก็จะเดินทางกันไปที่ท่าจอดเรือนะคะ ไปกัน
มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา แดดใส
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ท่าเทียบเรือฉลองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเพื่อไปเที่ยวทะเลกันไป ท่านคะตอนนี้นะคะเราถึงแล้วค่ะพาหนะเรือของเราไฮโซมากๆด้านนี้แล้วค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวก็ตก ถ่ายให้แม่ด้วย
เอาไม่ใช่เหรอ เอาไม่ใช่ เอาผิดเรือผิดเรือไปใหม่ไปใหม่ตรงนู้นตรงนู้น
แล้วก็ในทีมของเล็กวันนี้นะครับเราจะมีกัปตันลูกเรือ มีกัปตันยีมนะครับที่กัปตันของเรา professional ครับปลอดภัยแน่นอน แล้วก็น้องหวินนะคะเป็นลูกเรือของเรานะครับผมระหว่างทริประหว่างการเดินทางต้องการอะไรขอความช่วยเหลือต้องการอะไรทุกอย่างบอกได้หมดเลยนะครับ
และวันนี้นะคะ เรากำลังจะทำพิธีการออกเรือแล้ววันนี้นะคะ ท้องฟ้ามันไม่ค่อยเป็นใจ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำการปักตะไคร้นะคะ เราจะมาดูกันว่าวันนี้ฝนตกหรือฝนไม่ตก เอาตะไคร้วางตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ สาธุสาธุ ต้องกราบก่อนนะคะ สาธุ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  เราจะมาเช็คกันนะคะ ว่าวันนี้ฝนตกหรือไม่ตก Let's go และตอนนี้นะคะเรากำลังจะ sightseeing ดูสิคะท้องทะเลไทย after covid นะคะ มีความสวยงามแล้วก็ไม่ค่อยมีคนท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้เราต้องมาเที่ยวกันเพราะว่ามีความสวยงามมากๆ วิดีโอเหรอ พูดอะไรเดีย ท่ามกลางท้องทะเลอันดามันนะคะ มีความสวยสดงดงามมากๆใช่ไหมค พี่หญิงออน
ใช่แล้วค่ะทุกคนค่ะ
วิถีเน็ตไอดอลของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะบรรยากาศภูเก็ตนะคะบอกได้เลยนะคะตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางในเขตทะเลเกาะตรงนี้ยังอยู่ในเกาะภูเก็ต
เกาะภูเก็ตคือ
อยู่ที่ยังอยู่ในเขตของอ่าวฉลองอยู่นะคะ
ใช่และที่สำคัญคือไม่อยากจะพูดว่ามันเงียบมาก
เงียบมาก
ปราศจากนักท่องเที่ยวไหมคะ
เดี๋ยวนะแมงกะพรุน
เดี๋ยวเดี๋ยว มีแมงกะพรุนแมงกะพรุน
เดียวเรคคอร์ด
นอกจากที่นี่นะคะท้องทะเลสวยแล้วนะคะเรายังมีอะไรที่แบบอร่อยเยอะแยะอันนี้เรียกว่าขนมพริกไทยนะคะเพื่อขับไล่โควิดค่ะครับ
มีพยูนด้วย
อืมอร่อยพยูน
มีพยูน เนี่ยพยูน
เออพายุอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ แล้วเสียงดวงใครดวงดีใครดวงร้าย
อ๋อเรือลำนี้มีแม่หมอด้วยเหรอ
ไปถ่าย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 
อาจารย์จ้าแม่หมอ
แล้วจูชุดซะก่อน
บอกแล้วว่าเราจะอยู่ในเรือแบบสวยๆไม่ได้เราก็ต้องเอาหาด้วย
ไม่ได้ อ่ะโอเคจัดมา
มา แล้วแต่พี่บีกดก่อนค่ะ
กดยังไงอ่ะกด
เฮ้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคนถ้าคนโดนงับโดนอะไร
กดมันที่ฟัน นี่ไงพี่เอามาแล้ว
เนี่ยกดแล้ว
พี่เผลอ
กดแล้ว
อ่าแม่
แม่
กดยังไง
กดที่ปากมัน
กดลงไปเลยกดลงไปเลย
ตรงไหน
เลือกสักปุ่มหนึ่ง
กดที่ฟันเลือกอันหนึ่ง
ฟันมันเหรอ
ใช่ฟันมัน
ใช่
อันไหนก็ได้
กดฟันมันเหรอ
อ่าถือถือถือพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เจอ
โอ้ยถุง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 
อ่ะ อเมนมา
มา
ใครกินไม่ได้พี่ออนกินได้พี่ออนกินแทนนะ
อะไรอะคืออะไรอะ
อ่า
อ่ะพี่อ๋อย
หนูบอกแล้วว่าหนูไม่น่าใส่กระโปรงมาเลยณจุดจุดนี้
กูไม่ชอบดวงจูอ่ะ
เออ อ่า
อ่ะพี่ออนพี่ออน
พี่ออน ตากล้องเราก็ไม่เว้นนะจ๊ะเอาเลย
ตากล้องไม่เว้นจ้ะ
อ่ามา โอ้ยเรือลำนี้มาด้วยดวงจริงๆโอ้โห
เฮ้ยได้ได้ได้
พี่ออนพี่ฝน
พี่ยศสักอันหนึ่ง
เออไม่ได้ค่ะข้างล่างอย่างเดียวอ่านี่เรามีทันไม่ได้เลยเนี่ยขี้โกงทันที
ที่โรงเรียนลูกเขาอยู่หรือไง
ไม่ใช่มาโดนเรานะ
อย่าเอาลูกไปโรงเรียนนี้
อ่า อ่า
เสาร์
อ่ะ
วันนี้พ่อพ่อ
เหลือละออกพ่อ
พ่อพ่อ
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
ตรงนี้ เลือกฟันอันหนึ่งค่ะ
ก็คือปู่ยักษ์
ที่มันกำลังขึ้นอยู่
ทำไมอ่ะ
ถ้าโดนถ้าโดนงับโดนกินมะนาวค่ะนี่คือการแก้แฮงในการเมาเรือด้วยนะ
ไม่ใช่มะนาวมีน้อยอยู่
มีเยอะหนูเอามา หนูเอามาพี่บีเอามา โอ้โห ลูกนี้มาด้วยดวงจริงๆ
อย่าลืมตัวเองอย่าลืมตัวเอง
ไอพี่ทอดพี่ทอด
มามา
มา พี่ทอดมาพี่ทอด พี่ทอดก่อน
เอาสักคนค่ะดูที่ว่าดวงดี
คนเลย
สุดยอดอ่ะเหลือคนเดียวอ่ะ ตัวเองกินเอง
ห้าก่อนไปถึงห้าก่อน แกว่าฉันแกดวงดวงแย่ ยัง คนดวงดียัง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  ว้าวตดแตก กินเข้าไป หมดแล้ว ไล่มาอันนี้มาด้วยดวงจ้า ชอบพอดีชอบชอบ
อ่ะ
ได้อยู่ไหนวะ
อยู่นี่ครับ
ค่ะตอนเต้นถอดไว้เลยนะ
เอาซูชิมาเลยครับ
โอเค
โทษนะคะ
และตอนนี้นะคะภารกิจของเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่
อ่ะ
อยากจะบอกว่าการที่เราใส่ไดโนเสาร์มาว่ายน้ำทะเลเป็นอะไรที่เป็นอีก feeling หนึ่งแล้วก็เป็น before เอ้ย ผิด after covid สิบเก้า นะคะ ซึ่งจะบอกว่าท้องทะเลไทยนั้นสวยงามมากๆ และที่สำคัญนะคะ เรามาธรรมดาไม่ได้เราต้องมาด้วยชุดนี้แล้วก็แบบนี้ค่ะ
เอาดีเจนี่ดีเจไม่เป็นทุกอย่างไงก็เลยไม่มีใครทำไง
เพื่อนคะ ตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าถ้ากระโดดลงน้ำก็เลิศขนาดนี้ ตอนนี้ขึ้นมาคือเหนื่อยมาก เฮ้
เห็นไหม
เฮ้เฮ้เฮ้ ได้ ครับ มอนขอท่าหนึ่งแล้ว เออบลูทูธบลูทูธดูแลหน่อยค่ะบลูทูธ อันนี้ปลาหมึกแห้งเหรอ ตอนนี้นะคะ เกยน้ำนะคะ ขึ้นมาบนบกเป็นอะไรที่หมดแรงมากๆ ดูคนนั้นค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ พี่บอลขอ step สี่ step สี่ เฮ้เฮ้ one two three four เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โหท่าหมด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  ดูเขาจะไม่ค่อยไหวนะคะ และแล้วนะคะเมนูนะคะเราก็จะไม่ทานกันธรรมดาเพราะเราจะทานกันที่บนเรือค่ะ ดูสิคะเรามากันเป็นฉลอมนะคะ นี่ค่ะ ปูปูเป็นปูกุ้งเป็นกุ้งปลาเป็นปลาทุกคนเป็นไงบ้างคะ
เลิศค่ะ
อร่อยมากจ้า
เป็นไงบ้างคะพี่บอล
อร่อยมาก
อิฮิว
กินแล้วหนูกิน
อันนี้นะคะดูสิคะน้ำพริกกุ้งเสียบมาเป็นตุ่นเป็นตุ่นเป็นกุ้งกันเลยทีเดียว
มันก็เสียบจริงๆอ่ะเนาะ
กุ้งเสียบจริงๆเห็นไหมคะอันนั้นคืออะไรคะ
จริง
มาเรียมาเรียพี่ขวนตักเลยพี่ขวน
ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะอันนี้คือหอยนางรมตัวบะเอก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 
ๆโอ้น่ากินมากปลากระพง
อืม
อ่ะคุณแม่มา
นี่หมอน้ำจิ้มมาจากไหน
สั่งสั่งมา
นี่น้ำจิ้มมันเลย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราจะทานกันก่อนนะคะเราพบกันค่ะดูค่ะ
มาแล้วกินด้วยกันมากิน แม่มันนั่งฝั่งนี้เลยแม่
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ท้องทะเลอันดามันที่เกาะเฮนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะกับบานาน่าบีชเกาะเฮ ที่เอื้อเฟื้อเรือที่แบบอลังการมากๆนะคะรวมทั้งของกินอร่อยมากๆนะคะเพราะว่ามาจากร้านกันเองค่ะและที่สำคัญนะคะอยากบอกเลยว่าเพื่อนๆคะช่วงนี้นะคะเราควรจะต้องมาเที่ยวท้องทะเล เพราะว่าคนน้อยมากและช่วงนี้เป็นการที่ไทยเที่ยวไทยและคนจีนก็ยังไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นวันนี้บีก็เลยแต่งตัวธีมจีนมาเต็มที่เลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ขาดอุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว
บินได้ด้วย เอาบินบินบิน บินเหนื่อยไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเลยค่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาและตอนนี้นะคะเราก็ได้โอ้โหน้ำมะพร้าวนี้
น้ำมะพร้าว fresh มากครับ
เอ่อ fresh มากไหมคะ
มากเลยครับเหมือนคนปักตะไคร้เลย
เอามา เดี๋ยวเรามาชิมน้ำมะพร้าวกันค่ะว่า fresh แค่ไหน
เดียวทุกด้านนี้เลยเดียว
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ร้อยไม้
ร้อย
ร้อยเอ็ด
ร้อยแรง
ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้านบนมีจุดให้ถ่าย
ดีค่ะไปค่ะแล้วเราไปยังไงคะ
เดี๋ยวเอาเรือไปเทียบที่โป๊ะนะแล้วก็เดี๋ยวเดินโป๊ะขึ้นไปนะครับ
โอเค เดี๋ยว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  ช่างภาพค่ะเอ่อขอแนะนำคุณเล็กคุณเล็กคุณเล็กมาหน่อยคุณเล็กมาพร้อมมีด
พี่พี่ทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แมสก่อนดีกว่า
พี่ทศ
ว่าปั๊มให้ไม่ดีอะ
พร้อมมีดเลยเหรอพี่
คุณเล็กมาพร้อมมีดดิแบบว่ามือมีด
มันมีความแบบ
มันมีความมือมีด
อารมณ์เหมือนฆาตกรอ่ะใส่หน้ากากถือ
อันนี้คือมือมีดของเรานะคะเพราะว่าน้ำมะพร้าวที่นี่นะคะเรามีการเฉาะแบบสดๆใช่ไหมพี่เล็ก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากๆที่สำคัญวันนี้มากี่ลูกคะ
สิบ หก สิบสองสิบสองลูก
สิบสองลูกนะคะขอบคุณมากอร่อยมากๆค่ะวันนี้นะคะพี่เล็กดูแลเราอย่างดีมากๆเลยนะคะ
สิบสองลูกสิบสองลูก ครับยินดีครับ
พี่เล็ก
ดีค่ะเฉาะฝักเท้าหนู
ใช่แนะนำหน่อยเลยพี่เล็กใครต้อง
สวัสดีครับสวัสดีคร
แนะนำหน่อยแล้ว
ับชื่อพี่อเล็กนะครับประจำการอยู่ที่เกาะเฮบานาน่าบีชนะครับวันนี้ยินดี ที่ได้รู้จักได้ได้รับใช้นะครับผมโอกาสหน้าหวังว่าได้รับใช้กันอีกเนาะได้เจออีก
ถูก ต้องเพราะว่าวันนี้นะคะ
ถ้ามาเที่ยวเรือใบต้อง request มาเลย
request ที่สำคัญคือเมื่อคืนพี่เล็กไม่ได้นอนนะคะมัวแต่แบบขัดเรืออยู่เตรียมเรือเตรียมทุกอย่างเพื่อที่
พี่เล็ก ทำไมรู้
เพราะว่ามีภาพตอนคืนให้เราเห็นค่ะ
<laughs> เพราะว่าเรือมันต้องออกพรุ่งนี้
ใช่ พี่เล็กเตรียมแต่เมื่อคืนนะคะน่ารักมากๆ
โอเค ครับยินดีครับขอบคุณมากครับยินดีครับ
เพื่อนๆคะและการปักตะไคร้ของเราเมื่อเช้านี้ดูสิคะตื
ปักผิดหัวด้วยนะพี่บิน
่น เห็นไหมคะว่าท้องทะเลเราปราศจากฝนแม้แต่หยดเดียวค่ะ <laughs> คือแบบเรามาปักตะไคร้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
จะพีคมากถ้าเกิดว่าอยู่ๆฝนตกมา
พีคสุด
ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเร เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา อะลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮุลาฮุลา อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเร เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา อะลาลาลาเย่ฉันรักทะเล ฮุลาฮุลาเฮ้
ใส่แบบนี้โคตรมีความสุขเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใคร
พูดต่อพูดต่อแค่เนี้ย
ฉันเหนื่อยฉันวิ่งแล้วฉันเหนื่อย และตอนนี้นะคะเราก็อยากจะมานะคะ เฉลยนะคะว่าเราเป็นไดโนเสาร์ในทีมของไดโนภูเก็ตนะคะบีก็เป็นหนึ่งในทีมนั้นนะคะ เพราะว่าทีมเราเป็นผู้หญิงทุกทุกคน และที่สำคัญนะคะทุกคนนะคะก็คือจะใช้เวลาว่างที่เป็นอะไรที่แบบเหมือนกันก็คือว่าอยากมอบแล้วก็ปันความสุขให้กับคนหลาย ๆ คนนะคะ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเราคือใครค่ะ นอนตาย
นอนโดนใช้งานหนัก
และตอนนี้นะคะเรากำลังค้นพบซากไดโนเสาร์นะคะ ซึ่งอาจจะมีมาแล้วมากกว่า สองพัน ปีที่เกาะเฮแห่งนี้ค่ะดูสภาพค่ะ เหมือนตายมาแล้วแล้วก็ตากแห้งมาแล้วนะคะ ดูสภาพค่ะ
โอ้ยค่ะ
ว้านอน นอน นอน นอน
ระวังเรือกระแทกนะ
พาน้องกลับบ้าน
อย่าให้เรือกระแทกนะคะเดี๋ยวไปนะ
พาน้องกลับบ้าน พาน้องกลับบ้านก่อนนะคะ ตายแล้ว อะไรนะ
คือทิ้งแล้วเหรอ
ไม่เอาไปด้วย
แล้วไฟมาได้
มันมันโดนเนี่ยมันเลยช็อตไง
อ๋อ
คือตอนนี้นะคะ จากภารกิจที่พาน้อนไปหลายในสถานที่ไม่ว่าจะใส่ตู้ปันสุกใส่ของ something everything jingle bell นะคะ ตอนนี้สภาพน้องค่ะ สภาพน้องคือแบบ ไม่ไหวเคลียร์แล้วนะคะ พาน้องกลับบ้านก่อนนะคะ
Yeah, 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 boom, yeah, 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 yeah. Boom, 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 boom,
เรามาอยู่ไม่เข้าใจ
Yeah, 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 boom, boom, ba, boom, ba, yeah.
ขอเพลงใหม่เลย How You Like That เพิ่งออกเลยเพิ่งออกเพิ่งออกเลย
และแล้ว ตะไคร้นี้ก็สำเร็จผลเพราะเราไม่เจอฝนกันเลยจ้า
วันนี้เพิ่งเปิด ประมาณ
You like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. How you like that? You gon' like that?
เออเพลงหายไปไหนลูก และ B Day วันนี้นะคะเป็นไงกันบ้างคะกับการที่เรานะคะพาไปเที่ยวแนะนำที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจะแปลไข่ไก่ พูดไม่ถูกพูดไม่ถูก วันนี้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็วันนี้ฝากบรรยากาศรอบๆนะคะ ไปฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ
Hula hula, hula la la ไปทะเล hula hula.
เพื่อนอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดตับตะไคร้ด้วยนะคะ ฝากติดตามบีด้วยนะคะ และรับรองค่ะว่า อี พี หน้าเราจะต้องสนุกกว่านี้แน่นอนเจอกันค่ะ เพื่อนๆคะและถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะ ได้มาที่เกาะภูเก็ตแห่งนี้นะคะ เกาะเฮแห่งนี้นะคะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เพื่อนๆพลาดไม่ได้
Hula hula, hula la la ไปทะเล hula hula yeah yeah ทุกเวลา hula hula อะลาลาลา yeah ฉันรักทะเล hula hula.